EXAD EX 2000.1D Power Amp แบบ Class D ขนาด 2,000 วัตต์ Max รุ่นใหม่ล่าสุดใน Red Series ที่สามารถสร้างความเร้าใจจากเบสเป็นลูกๆ ได้อย่างทรงพลัง มีความหนาแน่นในตัว และเก็บรายละเอียดได้อย่างสมบูรณ์ EXAD EX 2000.1D เป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งในตระกูล Red Series ของ EXAD ที่มีการออกแบบมาเป็น MOSFET High Power Amplifier มุ่งเน้นการขับเคลื่อนพลังเสียงให้ออกมาเพื่อความมันสะใจแบบ 100%ตามสโลแกนของ EXAD โดยเฉพาะ การออกแบบตัวเครื่องจะเน้นความเรียบง่าย ตัวโครงสร้างเชสซิสทำด้วยโลหะขึ้นรูปสีแดง แข็งแกร่งดุดัน และก็ยังดูหรูหรา ใช้ตัวแชสซิสเป็น heat sink ระบายความร้อนได้ทั้งตัว โดยด้านบนและด้านข้างจะเซาะร่องลึกบนตัวเครื่อง ด้านบนตัวเครื่องกัดเซาะร่องโลโก้ EXAD ตรงกลางอย่างลงตัว ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด ด้วยขนาดกว้าง 45 ลึก 19.3 และหนา 4.8 เซนติเมตร หาที่ติดตั้งได้ง่าย น้ำหนักพอตัว ชุดสายสัญญาณเรียงแถวไว้ด้านหน้า ติดตั้งได้ง่าย เป็นระเบียบ ขั้วต่อสายไฟและลำโพงจะเป็นแบบ nickel screw box ห่อหุ้มด้วยฉนวนอย่างดี ส่วนขั้วต่อสัญญาณจะเป็นแบบนิกเกิล RCA Jack มีการติดตั้ง Electronic Crossover แบบ Low Pass มาให้ในตัว โดยจะสามารถปรับจูนความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง 32-200 เฮิรตซ์พร้อมวงจร Subsonic Filter 10-50 เฮิรตซ์และวงจร Bass Boost 0-12 เดซิเบล มีอัตราสัญญาณต่อเสียงอยู่ที่ระดับ 90 เดซิเบล มีความเพี้ยนรวม 0.15%สามารถขับเคลื่อนกำลังขับได้สูงสุด 2,000 วัตต์ max วงจรภายในเลือกวัสดุเป็นแบบ SMD เป็นส่วนใหญ่ จึงให้วงจรมีขนาดที่เล็กลง สามารถลดขนาดของเครื่องลงมาได้ ภาคจ่ายไฟใช้ขดลวดขนาดใหญ่ถึง 2 ชุด ควบคุมการทำงานด้วย Full MOSFET ที่จ่ายไฟได้อย่างเต็มพลัง จ่ายไฟเลี้ยงได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ส่วนภาคขยายนั้นจะใช้ชุดขดลวด 2 ชุด สลับกรองความถี่ต่ำ โดยมีภาคขยายชุดแรกเป็น SMD ส่วนภาคขยายหลักนั้นจะเป็น Power MOSFET โดยมีชุดควบคุมแบบดิจิตอลไว้ในแนวตั้ง ถือเป็นงานดีไซน์อย่างเรียบร้อยและลงตัว ใช้กับซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วและ 12 นิ้วได้ทั้งแนวบู๊และแนวบุ๋น ได้ทั้งความสะใจและรายละเอียดมาครบเต็มพลัง ถ้าได้ทำงานร่วมกับซับวูเฟอร์ประสิทธิภาพสูง ก็สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ไม่มีเหนื่อย ถือว่าเป็น Power Amp Class D อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แรงทุกวัตต์สะใจ 100%จากค่าย EXAD